สามารถยืนเหมือนบนเวทีลูกยืนเหมือนบนเวทีได้ไหม
เรื่องนี้เลยหนักใจที่สุดแล้ว
สวัสดีครับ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 
พี่เตขึ้นไปทำไม
เตยังเครียดอยู่เหรอ ยังหายเครียดยัง
ใครพูดอ่ะ
ดูหน้าเธอยังเครียด
เราเริ่มเป็นองค์ชายอะไร
การเล่น7ไป
7คนไง แกก็คิดมาก
อาใจสี่มีเกี้ยว
เต็งก็คิดมาก
รองเท้าอ่ะ
จริงๆแล้วพี่นิวน่าจะอยู่ตรงกลางนะ
ช่วยดูหน้าภูวินด้วย
ใครอายุน้อยสุดในนี้
เตตะวันค่ะเตตะวันอยู่น้อยสุดเลย
เตแน่นอนเตตะวันแน่นอน
นี่ไม่สัมภาษณ์เลยมาแกง
อ่ะเริ่มนะ
เริ่มค่ะ
อ่ะ มาจากเรื่องอะไรคะเอานางเอกก่อนเรื่องอะไรคะ
ค่ะก็มาจาก Scarlet Heart ค่ะที่มีทำรีเมคไป ที่มีเวอร์ชันก่อนอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันจีนแล้วก็เกาหลีค่ะ แล้วก็มีเป็นนวนิยายด้วยค่ะ
เอามาเป็นเวอร์ชั่นของเราจะเป็นยังไงฮะ ย้อนไปยุคไหนอะไรยังไง
ก็ขออุบไว้ก่อนละกันว่าย้อนไปยุคไหนเนาะแต่ว่าก็สามารถแบบแอบเดาๆได้จากใน
ชุด
จากชุดที่ปล่อยมาใช่ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแต่ละคนเป็น ใคร
รับบทอะไรยังไง
ไม่บอกหรอกนะไม่บอกหรอก
นั่นนมันบอกไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ มันเป็นความลับไง ตอนนี้คือแบบว่า คือด้วยความที่อะไรหลาย ๆ อย่างมันยังไม่ลงตัว เราก็ไม่อยากรีบแบบตีผามบอกไปว่า เอ้ยใครเป็นอะไร หรือว่าเนื้อเรื่องเราจะเล่าอะไรยังไงช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกเราขอทั้งทีมงานเนี่ยขอไปทำกันบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเมื่อมันครบองค์ทุกอย่างมันดี เราก็จะมาบอกให้ทุกคนทราบอีกทีครับ ตอนนี้ก็ลองเดาๆเล่นๆกันไปก่อนว่าใครเป็นคนไหนใครเป็นอะไร
อ่ะนั่นนนท์เป็น3หรือ8 นั่นนนท์เป็น3หรือ8
ไม่มีอะไร
นี่พี่สี่พี่สี่
สี่
พี่สี่พี่สี่
โฟร์เป็น10ครับโฟร์เป็น10
เป็น10คืออะไรครับ
องค์ชายองค์ชาย
บอกไม่ได้
ไม่เอาให้แน่เอาให้แน่
ไม่ใช่นะ
ไม่ลองเดาๆเล่นไปก่อน
อ่ะเราเป็น3หรือเป็น8
เราเดามาเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าถูก
แล้วนนท์เป็น3หรือ8
คืออะไรหรอ
องค์ชาย
ผมชอบหลอดไฟที่นี่มากเลยอะ
ทำไมชอบหลอดไฟพี่เตเป็นองค์ชายอะไรครับ
พี่เตน่าจะช่วย เหลือได้
พี่เตเล่นเป็นองค์ชายที่น้องที่สุด
ใช่
เล็กที่สุดใช่เป็นองค์เล็ก
ก็จะดูแบบเราตัวเล็กแบบว่าเราก็จะต้อง
ใช่ครับแล้วก็โฟร์ทเล่นเป็นพี่โตสุดครับ
ใช่
พี่เตดูหน้าโฟร์ทด้วย
ใช่ส่วนตูเล่นเป็น
โฟร์ทเพิ่งชม
ส่วนตูเล่นเป็นองค์สี่
เท่
ใช่ตูเล่นเป็นองค์สี่
ตูเล่นเป็นองค์สี่ใช่
ใช่ครับแล้วพี่ณนนท์เล่นเป็น
นางเอก
นางเอกใช่
เลยเหรอ
ใช่
เอาจริงๆแล้วทุกคนภูวินอะอย่างแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไม่รู้กันเลย
ภูวินเนี่ยดูจะใส่เสื้อสีแดงก็อาจจะเป็นตัวร้ายนึกออกไหมขนมไทยๆอย่างเงี้ยน้ำแดงก็จะเป็นน้ำละ
แสดงว่าโฟร์ทกับพี่ฟอสก็คือไงเป็นคนดีสีขาว
ใช่
แล้วพี่วินสีดำคือยังไงคะ
ตัวร้าย
ตัวร้ายอะไรครับเนี่ย
จริงๆถามจริงมีคิวมาร่วมงานกันเหรอเนี่ยหมดเนี่ยถามจริงๆเลยเนี่ย
เรา
น่าจะใช้ระยะเวลาถ่าย 10 ปีป่ะพี่ เรื่องเนี้ยจริงๆ10 ปีน่าจะออก
ไม่เพราะว่าเห็นว่าต้องเป็นการรวมตัวของแบบอะไรคะสำหรับ
อะไร
อะไร
อันนี้คำถามว่าอะไรนะการรวมตัวของอะไร
เนี่ยเป็นการรวมตัวของตัวท็อปของค่าย
เราก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้น
แต่ถ้าพูดมาก็รับได้
เป็นไงบ้างกดดันไหมจริงๆอ่ะเป็นการรวมตัวของตัวท็อปของค่ายที่มาร่วมกันในเรื่องนี้
ไม่ขนาดนั้นครับ พูดต่อสิพูด
อ่ะน้องโฟร์ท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 
ครับ ก็กดดันนะที่มาร่วมงานกับพี่โตๆทั้งนั้นเลยครับ ก็แต่ละคนก็มี character มีนิสัยเฉพาะตัวอะไรเงี้ย
นิสัยเฉพาะตัวยังไงอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาเข้า อยากจะรู้ว่าเวลาเข้ามาถึงบทบาทอะมันจะเป็นยังไงแต่ละคน เพราะว่าบทบาทของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างจาก character พอสมควรอะไรเงี้ยถ้าแอบจะ spoil นิดนิดนึงนะ ใช่ก็
พี่ฟอสกับพี่เพิร์ธเป็นไงบ้างมุมนู้นยังไม่ได้ยินเสียงเลยสองคนเนี่ย
ก็คือเสียว
เตรียมรับมือขนาดไหน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วพี่ฟอสกับพี่เพิร์ธกังวลใครในฝั่งเนี้ยเนี่ยกังวลใครไม่เราดูฝั่งนู้นพี่เตมองกลางจ้า
โอเคครับ
เรากังวลใครครับพี่เพิร์ธกับพี่ฟอส
หมายถึงว่าอะไรนะ
ร่วมงานเนี่ยร่วมงานในเซตเนี่ย
การทำงานกับเซตเนี้ย
จริงก็ไม่มีครับก็สบายใจที่ได้ร่วมงานไม่สำเร็จหรอกนะ
พี่เพิร์ธกังวลใครไหมครับ
อ่ะทำไมมองพี่เตอะคะ
อะไรนะครับ
พี่เตนิดๆแล้วกันน่ารักดีครับ
นั่นแหละ
แล้วตัวกังวลใครที่สุดในบรรดาเนี่ย
เออกังวล
หมดเลย
หมดเลยหมดเลย เพราะว่าทุกคนเป็นตัวท็อปจริงๆ แล้วแบบเพิ่งเป็นผลงานเรื่องที่3ของหนูเอง หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูแบบเป็นเด็กใหม่ที่สุดในนี้
เล่นตัวเล็กไปเลย
แต่เราเป็นนักแสดง100 2 3 500 ล้านไม่ใช่เหรอ
500เลยเหรอ
ไม่รู้เราเป็นเบอร์
แต่ทุกคนในเรื่องเราจะต้องถูกทุกคนช่วย
รุมช่วยแล้วรุมรักนางเอก
ใช่
มันไม่ใช่ทุกคนที่รุมรักเรา
สายตาเรา
ยังไง
นะ
สายตาไปทาง
ไม่รู้รอติดตามดู
แล้วเป็นไงร่วมงานกับพี่ฝน
ก็เรื่องที่2แล้วค่ะร่วมงานกับพี่ฝนก็
ฝนเป็นไงบ้างครับ
แป๊บนึง
พี่ฝนน่ารักค่ะ แล้วก็ทำงานด้วยกันแบบเข้ากันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ฝนอีกค่ะ
เพราะว่าพี่ฝนเขาจะมีลายเซ็นเป็นน้ำ
ใช่ใช่
เรื่องนี้ก็คือต้องเป็นน้ำป่ะหรือว่า
เหรอคะ
ใช่เขาเกี่ยวกับน้ำตลอด
อ๋อก็อาจจะมีเกี่ยวด้วยเราติดตามละกันค่ะ
อ่ะพี่วินองค์ชายสี่ แล้วมึงเป็นอะไรพี่วิน
ดูไม่ออกเลย
เลิกลากองค์ชายสี่
เอาติดคอ ครับครับ
พี่อะไรมีอะไรให้ได้ใบได้เดากันบ้าง
ไม่มีเลยฮะ
เอ้า
เพราะว่านักแสดงก็ยังไม่รู้อะจริงๆ
ใช่
จริงเหรอจริงเหรอ
เอา เพราะว่าใช่ทุกอย่างมันคือแบบว่าเขาเรียกว่ากำลังแบบว่าระดมความคิดกันอย่างเต็มที่ครับเพื่อให้ออกมาดีที่สุดครับผมใช่แต่ว่าผมว่าสิ่งที่จะเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นความเป็นไทย ที่ไม่ได้ดูที่ไหนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของที่ไทยด้วย แล้วก็เป็นการสะท้อนในรูปแบบของประเทศไทยด้วยครับ
งั้นแสดงว่าเราสอดแทรกเอกลักษณ์ความเป็นไทยเข้าไปเยอะในเรื่องนี้
ผมว่าน่าจะเยอะพอสมควรครับ
เพราะถ้าอย่างนั้นเราต้องไปเรียนไหมฟันดงฟันดาบนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย
โอ้แน่นอนครับเขาบอกแล้วครับใช่ครับผม
แสดงว่าเส้นเรื่องเป็นของต้นฉบับแต่วัฒนธรรมคือไทย
ครับใช่เนาะ
ก็คงต้องมา adapt ให้เหมาะสมกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราแบบซื้อเขาเรียกว่า
License
นิยายหรืออะไรมาเงี้ยมันก็ต้องแบบให้เหมาะสมกับเอาเนื้อเรื่องมา
ลิขสิทธิ์
adapt ยังไงให้เหมาะกับบริบทของไทย
มีใครเวิร์กช็อปอะไรเป็นพิเศษสำหรับแบบอะไรต่างๆ
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยัง แต่มีแบบ plan มี plan ไว้แล้วว่าแบบแต่ละคนต้องมีไปแบบ take course อะไรบ้าง
ถ้าใครทำความลับหลุดนี่จะเป็นยังไง
ของตูน่าจะเหมือนจะเป็นโยคะ
ใช่
เฮ้ยทำไมพี่รู้อะ
พิลาทิส
ไม่คืออย่างเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าแบบคือพอเรื่องนี้เนี่ยมันยังอยู่ในการขั้นตอนแบบ pre-production มากๆ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็แบบยังไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้น
ใช่
ด้วยแล้วก็มันยังมีการแบบจัดแจงกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวใครจะต้องไปทำอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องคิวด้วยที่จะต้องมาจัดกันให้ลงตัวกันด้วยครับผม
จริงๆโฟร์ททำอะไรบ้างครับ
ครับครับ
ในเรื่องนี้ทำไงบ้าง
เดี๋ยวเราต้องทำอะไรบ้าง
ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็ไปเนี่ยดูซีรีส์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร original อะไรใช่ก็ไปดูมา
กลัวใครสุดลูก
กลัวใครอ่ะ
เออเกงเกงเกง
ไม่กลัวพี่ๆทุกคนน่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เลยครับน่ารักแบบน่ารักมาก
ใช่เขาน่ารักได้เลย
เพราะว่าสอง
กังวลสามคนฝั่งนี้ไหมพี่ถามจริง
ไม่นะสามคนนั้นเป็นสามคนที่น่ารักที่สุดเลยในอยู่เป็นไหมอยู่เป็น
อยู่
ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เพราะว่าเราเหมือนเจอหน้ากันแบบว่าได้เจอกันแบบว่าในชีวิตประจำวันถึงแม้จะไม่ได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจอหน้าครบทุกคนเลยครับเหมือนแบบว่ามันมีเคมีอะไรแบบที่มันแบบว่ารู้สึกคุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเคฝากเลยค่ะว่าติดปีนี้
ได้ดูเมื่อไหร่
ไม่ปีนี้ไม่ได้ดูแน่
ไปยินพี่หนุ่มจักรยานยังไม่ออกเลย
ก็เหมือนน่าจะเริ่มสตาร์ทแบบโปรเจกต์ปลายปีนะฮะก็ฝากติดตามเรื่อยๆ อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะวายที่พวกเราอยู่ด้วยกันถ่ายทำด้วยกันก็น่าจะสนุกประมาณ
จริงๆ location มันที่ไหนนะเป็นหลัก
กรุงพาราณสี
กรุงพาราณสีไปอินเดียเลยนะ
เล่นก็อันนี้ยังเป็นความลับอยู่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอกเดี๋ยวมันก็จะ spoil เลยว่าเราใช้วัฒนธรรมของที่ไหนอะไรเงี้ยครับเราขออุบไปก่อน
แต่ลองวิเคราะห์กันได้ดูจาก pilot
pilot ที่เห็น
teaser ที่เห็น
แต่ว่าอย่าวิเคราะห์จากชุดวันนี้นะครับมันไม่
ได้
ถ้าวิเคราะห์จากชุดผมกับชุดพี่เตก็ไม่น่ารอดแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ข้างบนเลยครับ insert